เราเองเรารู้สึกผิดที่ต้องออกจากที่นี่ เป็นสังคมที่ดี ออฟฟิศที่ดี มีแต่คนอยากเข้ามา แต่เรากลับเป็นฝ่ายที่อยากเดินออกไปแล้วเรารู้สึกผิด
ให้ความสำคัญกับคนอื่นมากจนเกินไปคนอื่นเขาอยากเข้าก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
แต่เราอยากออกอะ
อืม
ถ้าเราชัดเจนแล้วอยากออกเพราะ1 2 3เท่านี้จบ เสียงคนอื่นเขาจะมีอานุภาพมากกว่าเสียงเราเสมอ
อืม
ถ้าเสียงของเรามันยังไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ชัดเจนมากพอค่ะ ถ้ายังไหวหวั่นยังหวั่นไหว แวะทบทวนทำงานกับตัวเองก่อนอีกสักรอบก็ได้เมื่อไหร่ที่แบบว่าชัดเจนว่าเราจะเอาอะไรต้องการอะไรเพราะอะไร
อืม
เมื่อนั้นเสียงเราจะแข็งแรงที่สุด ถ้าสมมติว่าสุดทางแล้วจริง ๆ มันเริ่มจะเบียดเบียน mental well-being สุขภาวะทางใจเรามากเกินไปไม่ไหว ไม่แลก
อืม
การตัดสินใจว่าจะไม่ทำงานต่อ หรือลาออกก็ไม่ได้เป็นว่าเป็นการยอมแพ้
อืม
หลายคนกำลังจะบอกว่าให้ลาออกแล้วกลับมาไม่ได้แล้วนะ AI กำลังมาสุขภาพใจก็สำคัญไม่แพ้กัน
อา
อยากจะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือก ชีวิตเราเราเลือกได้